บ่ สิไปบ่คือ
โน่ไปก็ไปนำไปเบิ่งเพิ่นไปตลาด ไปเบิ่งบ้านเบิ่งช่องเพิ่นเพิ่นนอกใน
อันนั้นน่ะดีอันพวกบ้านต่าง
อยู่ไกลบ่ขนาด
เอาบ่
ๆไม่เอาแต่ว่าเก็บไว้ดีๆด้วย
ไปตัว
เก็บไว้ดี
ปล่อยบ่ไปเจ้ามาสิได้ไปหั่นนี่
เอาตัวนี้พ่อจะ
เอามึงบ่ไปสิ
ไปดำเนินการอยู่เดี๋ยวนี้
ใช่อันนี้
ไป
อ๋อน้องเก็บไว้นี่ก่อนแม่นบ่โอเค
นับเพิ่นอีก ปิดจบ
มันบ่งาม
อันชุดก็ตัดให้แล้วใส่เด้ออย่างงอแงเด้
มันรั่ว
ใส่บ่มื้อนั่นพื้นนั่น
เสียใส่สีแดง
ใส่เสื้อแดงอันเห็นบ่
โอ๊ย
แต่
ไม่ใช่เสียแดงยังไงใช่เสียขาวเสียแนวนี่แหละ
บ่แหล้วเขาบ่ให้ใส่เสื้อขาว บ่ได้ไปวัด ตัดเสื้องามงามให้ต้องใส่เด้
อืม
บักนายตัดให้แล้วน่ะ
เดี๋ยวบักนายสิ
มื้อวันที่ หยังล่ะ
วันที่29
บ่อันบ่พื้น
เพิ่นหยัง
มื้อนี้วันที่29ติ
บ่ เขาบอกให้ไป หา วันที่29ไปขอไปมันเขาน่ะ วางไหน บ่เบิ่งหน้าสลออยู่แถวบ้านนี้
แล้วแต่เขาละเนาะแล้วแต่ลูกแต่หลานไปเสร็จละ
อย่าไปตากแดดเด้อนี่ที่ในเมื่อมันสะอาดเด้อไปหาเขา
มันก็ นี่เราก็สิไปจังซี่แล้วนี่มือแตก ลกหญ้าซะตัวนี่เพิ่น
เขาเพิ่นสิว่าโอ้ยย่าเฒ่าคือเป็นพ่อซ้ำนั่นเขาสิว่าดิ
ลกหญ้าหญ้ากะบาด มือก็บ่ล้างบัดนี้
เออมือก็บ่ล้างจักเฮ็ดอิหยังมาสิว่าติ
นี่แล้วก็ลกหญ้าสิกะบาดนี่
เอามาให้วิทยาเล่มออกให้นี่
มิตรลาวละว่ามันเล่มก็ดี
สินนุ่งไปเสียหญ้างามงามนี่สินนุ่งไปวัดนี่ขาด สินนุ่งไปเสียหญ้าไม่ได้สินงามงามนี่นุ่งไปวัดนี่ จักว่าอีหยัง
ไปฮอดวัดเราก็มีแต่ผู้นุ่งเสียงามๆลายกระจายจริงๆ
เขาก็มาถามเบิ่งเขาว่าสิไปหาเขาบ่
โย ลูกหลานเขาวางไหนเขานั่นมันกันจังไหนคันพูดก็ไปตัว
เจ้าก็บ่ถามเขาหั่นเขามาน่ะหลานน่ะนะ
บ่ถามกันนั่นตั้งใจไปก็ไปตัว
หลานก็บ่ได้เปิดประเด็นเนาะ ยายซะสิรู้
เออ
เจ้าก็ลองถามมึงเอาเป็นจั่งใดล่ะนายวางได้ไหมถามก็ได้หยังเขามา มีแต่คันเขามาพันหนีเขาป้าพุ่น ประเด็นพันจมมันบ่มานอนเฮียนจักเที่ยยามเขามาเจ้าของอยู่ในป่าพุ่น บ่เห็นเขาเหลียว
อยู่พุ่นแล้ว ไปบ่บักชายไปบ่ เอามันไปนำ
เอามันไปนำตัวไปขอแม่
เอาบ่
มื้อเช้ามันดีใจว่าซั่นน้องบอยมา
เออดีใจเต้นใส่เขาเลยดีใจเราไอบัดนี้
เมื่ออั่นเว้าพื้นวัดเนาะบัดมื้อวันที่3มื้อ สิลงไปร่วมกันอีกคือเฮ็ดหยิบอันนั้นอันนี้ใส่กันอีกเฮ็ดช่วยกัน แห่ไปตั้งแต่บ้านคำเลียนบ้านเขียบคือว่าสิบ่ไปจำอิดว่าบ้านเขียบไปโอ้ยแดดกว่า
วันที่ 14 พูน 13 13วันที่13ที่ 3 ยัง 3มันไกลมาแล้ว
แดดวันนี้
เราก็สิว่า13นั่นล่ะ
นี่เราบ่ถือติ
แม่นเราก็สิว่า13นั่นล่ะ
13 ไปแต่งหยัง ก็ขึ้นรถขึ้นล่าแห่เพิ่นจะไปแห่วันที่14แห่น้ำมันน่ะ
สงเอาบุญสงกรานต์
แห่น้ำก็แห่ไปสงพระนี่ล่ะบ้านเฮา ก็สิลงไปหยิบบักปิงบัก
แห่ พระแล้ววันที่29ก็ได้ไป แห่ไป หาหลานไผ่ที่บ้านนี้ <laughs> จำเขาได้บ่พูดแล้วไปฮอดเขาถามจำมันดีๆเด้อ
จักสิจำดีบ่ดีจะมาหลงได้
เขามาไหว้เพิ่นสิแม่นผู้หาเขาถามมาแม่นไผล่ะยาย จักบ่แม่นดิ
<laughs> เราก็ซิมแล้วตัว
เฮาหลงอีหลีแต่อยู่บ้านเฮาก็หลง
หลง
บ่ดอก
เลย
อันคือน้องแอนเรามาแต่บ้านก็คือสภาพนี้ก็คือบ่แต่งหน้าบ่หยังแต่ว่าคันไปแต่ซั้นคือเลาสิงามแบบแต่งอีกแบบหนึ่ง
เออ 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 คันที่แต่งอันนั้นนี่ใส่แล้วจื่อบ่ได้
เลาก็สิความหมายคือคนละคนจำบ่ได้แต่เรามาลุ้นกันมื้อนั้น
จำบ่ได้
มันรุ่น
บ่แม่นแต่เลาต้องจำหลานชายเลาได้แน่นอนบ่ต้องห่วง
แต่ว่าหลานชายเราจำได้อยู่
จั่งใดก็จำได้ชุดเพชรชุดหยังเลาจำได้เบิดน้องบอยเจ้าสิมาแบบใด
เขาเขามาไหว้เพิ่นก็ข้ามีคนถามว่าอันไผล่ะยาย เขาว่าจั่งซี้
จักแล้ว
จักบ่แม่นดิ
ให้เว้าคือมื้อเช้าเด้อ อีน้องแอนว่าจั่งซี้เด้อ
ไอ้เว้าคือมื้อเช้าอีนางอีน้องแอนว่าจั่งซี้ จักบ่
น้องแยกน้องจักดู
นั่น
นั่นแล้วมื้อนั้นเขาแต่งตัวสิจื่อเขาได้บ่
จักแล้วระบาดที่ว่า
เขาสิ
แล้วเด็กหน่อยในร่วงเฮานี่มัน
เขาสิบ่คือมาเรือนเราเดะ
คันเขาแต่งตัวจื่อบ่ได้เด้
เอออันนี้เขามาธรรมดาเขาบ่ได้แต่งตัวดินี่
เขาสิ เขาธรรมดาบ่แต่งตัวบ่หยังมื้อนั้นเขาสิงาม
เขาสิแต่งตัวใส่ชุดใส่หยังก่อนเว้ยมีสวยจื่อบ่ได้
ต้องลุ้นกันว่ายายสวยสิจำได้จำหลานไผได้บ่
จำบ่ได้แล้ว
ถ้ารุ่นกันแล้วพี่น้องว่ายายเฒ่าแล้วสิจำแอนอรดีได้บ่
อย่าว่า คัน เจ้า หาลางเที่ยก็หลงอ้ายนี่คือกัน หลง
เจอกันวันที่29คลิปนี้
มันก็บ่ใครนั่นปานใดเนาะ
วันที่ 29ล่ะพี่น้องเอ้ยเออมันสิออกโก้ออกก้อยจังใด
มาลุ้นกันว่า ยายสวยจะจำหลานไผได้บ่
ยายสวยแล้วสิจำหลาน ไผ่แล้วได้บ่แต่ว่าหลานชายแล้วจำได้แน่นอน
วันนี้ ชมมือจักคำละ10ติ แม่นบ่ไล่เบิ่งดู10เขา